คนที่สองของซับน้อยเหนือครับ
คู่ต่อไปนะครับอนุบาลนะครับน้อยเหนือนะครับพบกับเขานมนางครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมกำลังอยู่ที่ช่อง
ให้คุณครูเตรียมกีฬามารอที่สนามเลยนะครับ
ต้นน้องฟอร์ดฟาร์มม่วนนะครับผม
แต่คู่แรกนะครับเป็นทีมคลองม่วงเหนือนะครับกับโป่งไซนะครับ
คลิปนี้ พามาดู กีฬาโรงเรียนนะครับผม ฝนก็ตกครับ เด็กแข่ง ทำการสายฝนเลยครับผม อย่างนี้พาดูฟุตบอลนะครับผม
โอ้โห โดนเกี่ยวล้มไปนะฮะแต่กรรมการบอกไม่ว่าอะไรนะครับบอลยังเล่นต่อนะครับบอลตอนนี้อยู่ที่ซับน้อยเหนือนะครับยกข้ามมาโอ้โหหลอกซ้ายหลอกขวานะครับยิ่งกว่าผีครับคนนี้นะครับริมเส้นฝั่งโน้นของซับน้อยเหนือนะครับตอนนี้บอลใจมาแล้วครับยังไงโอ้โหยังจบไม่ได้ครับตอนนี้
อย่าดิ้นอย่าดิ้นตก
โอ้โหยังเดินหน้าบุกต่อเนื่องครับแต่ว่า ของม่วงเหนือนะครับลงไปรับนะครับทั้งแผงเลยนะครับตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวตก โอ้ย
ซับน้อยเหนือเอายังไงครับตอนนี้ยังเจาะนะครับกองหลังของซับ
จะลงเนี่ย
คลองม่วงเหนือยังไม่เข้าครับตอนนี้ ระวังระวังนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะฮะมันสนามมันอาจจะลื่นนะครับ อาจจะสไลด์เข้าไปนะฮะอาจจะบาดเจ็บกันได้นะครับ เป็นลูกฟรีคิกนะครับของคลองม่วงเหนือนะครับที่จะได้เปิดขึ้นมาลุ้นนะฮะในกรอบเขตโทษของซับน้อยเหนือ บล็อกยังถูกคิกอยู่นะครับ แต่บอลก็ออกไปนะครับเป็นลูกเตะมุมนะครับของคลองม่วงเหนือนะครับ จับตาลูกนี้ให้ดีนะครับว่าจะเป็นประตูขึ้นนำนะครับของคลองม่วงเหนือหรือไม่นะครับ โค้งนะครับ
มาดูรุ่นอนุบาลนะครับระดับชักเขยอ นะครับให้โค้ชนะจับนักกีฬาเสร็จแล้วก็ออกห่างๆน้องๆนะครับนักกีฬาด้วยนะครับ
โอ้ ทางนู้นเป็นการแข่งชักเย่อนะครับผม
มาดูรุ่นเล็กกันครับโอ้โหทองม่วงนะครับเสื้อม่วงโปร่งใสเสื้อเขียวครับ
เป็นคลองม่วงเหนือได้ทุ่มนะครับ
ตอนนี้ฟุตบอลสกอร์เท่าไหร่ครับ
ศูนย์ประตูต่อศูนย์
อ่าน้องตูนภูสิงห์อยู่กลางสนามเลยเริ่มไปทางโป่งไซ ทองม่วงโป่งไซ ทองม่วงไปแล้วไปทางโป่งไซแล้วลงไป โป่งไซครับโป่งไซไปอีกโอ้โหดูตัวหน้าโป่งไซครับโอ้โห ยังครับยังยังครับยังครับยังยังอีกยังกรรมการ ยังครับยังไม่ถึง โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหดูตัวหน้าของโป่งไซเยอะนะครับ
ตอนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับรบกวนกองเชียร์ด้วยนะครับอย่าเดินเข้ามาในสนามฟุตบอลนะครับตอนนี้กำลังแข่งรอบก่อนรองชิงชนะเลิศนะครับ
ครึ่งหลังครับ สกอร์ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ครับ
เพื่อเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ อบตเก๋นะครับสนับสนุนนะครับฟุตบอลนะครับคลองม่วงนะครับลูกละสองร้อยครับผมตอนนี้นะครับมานะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับฟุตบอลนะครับ อ่าซับน้อยนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็ อ่าซับน้อยเหนือนะครับช่างสีนะครับบอกว่าสนับสนุนลูกละสามร้อยนะครับสำหรับซับน้อยเหนือนะครับผม
โอ้ ดูจากขยะอนุบาลนะครับไหลไปทางซับน้อยอย่ายอมขอลูกนางเบรกหน่อยขอลูกนางเรียบร้อยครับโอ้โหหนูสู้สุดแล้ว
และ
ไม่ไหวจริงๆครับ โอ้ เอ๊ะไม่รู้ว่าอนุบาลนี่ปีที่แล้วใครเป็นแชมป์ครับเนี่ย
ตอนนี้นะครับฟุตบอลนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาสนับสนุนแล้วนะครับคลองม่วงเหนือนะครับ ผู้ใหญ่เก๋นะครับสนับสนุนไปสองร้อยบาทนะครับมีใครสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กนะครับ ลูกละนะฮะลูกละสองร้อยบาทนะครับ
ตอนนี้ยังไม่สบายฮะอนุบาล
ตอนนี้บอล ซับน้อยเหนือได้ เป็นคนขึ้นบอลมาครับแต่ยังไม่ผ่านครับถูกดักด้วยเบอร์เก้าของคลองม่วงเหนือ ตอนนี้บอลยังขลุกขลิกอยู่นะครับที่กลางสนามนะครับด้วย แต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับว่าไปถึงไหนแล้วฮะ
หนองตอ หนองตอกับลำสมพุงครับ อนุชักเขยออนุบาลครับ
อยู่หลังประตูแล้วเป็นการทำลายสมาธิคนที่สองครับซ้ายครับเรียบร้อยครับโอ้โหเข้า
ชักชักเขยอคู่ต่อไป
คนที่สองของซับน้อยเหนือครับ ยัดไปโอ้ โอ้โหเล่นทางครับ จบเกมครับคลองม่วงเหนือเอาชนะ ซับน้อยเหนือไปโดยผลสกอร์รวม